เราก็ไปนั่งในนี้สิ
อ่ะเราขึ้นมาจาก
นี่
พี่พงพี่พี่พงมานั่งพี่มานั่งพี่
มานั่งข้างหน้านี่ ข้างสุดอ่า
พี่พงนั่งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวที่ยังไม่ค่ะ
เพราะว่าเรื่องเดี๋ยวบอกผมไง
แล้วก็เคยทำข้างหน้า
อ่ารู้ว่าที่เราก็เห็นเลย
อ่า
ไม่ต้องมาใกล้หรืออะไรก็ได้อยู่ในตัวปุ๊บ แตะเบรก แตะเบรกทุกครั้งนะครับขาขับขาเดียวเด้อพี่
ครับ
แต่เบรก
คือสวาบ่มีขานี่
อืม
ตอนขับรถน่ะเอาขึ้นมาเลย
ไม่ขาเดียว
เออ
เออบ่ต้องไปไกลมันเพราะว่าเวลาเขาขับสองขา พี่ที่อยู่จังสิเหยียบพร้อมกันเลย
เบี่ยงออก
แต่ถ้าเราขับขาเดียวปุ๊บ พี่ออกจากเบรกพี่ก็ต้องไปหาคันเร่งออกจากคัน
เรา
ครับ
เร่งพี่ก็ต้องมาหาเบรกใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่าพี่ขับสองขามันก็ไปนำกันมันนี่มันสิรับอยู่จังสิ
อืม
หนึ่งแตะเบรกกดนี่ รถจะสตาร์ทถ้ารถสตาร์ทไม่ติด แตะเบรกแล้วกดแล้วรถสตาร์ทไม่ติดกุญแจก็อยู่ทำไมมันไม่ติดดูที่เกียร์
อืม
ว่า
เกียร์อยู่ในตำแหน่ง P ไหม
อืม
ถ้าเกียร์อยู่ในตำแหน่ง D หรือ R สตาร์ทไม่ติดแน่นอน
ครับ
N นี่สตาร์ทติดไหม
N ไม่ติด
อ๋อ P อย่างเดียว
ยกเว้น P อย่างเดียวครับ
อ๋อ
พี่ดันมาหาพี่ก่อนอ่า ให้มันขึ้นเป็นตัว P มั่นใจเป็นตัว P หรือ R ถ้าไม่มั่นใจพี่ก็พยายามทำอย่างนี้ดันขึ้นไปใช่ครับ
เวลาเวลาเกี่ยวเกียร์นี่ตัวนี้ต้องกดไหมเนี่ย
กดครับไม่กดไม่เข้า
เออไอตัวนี้เนี่ยเนี่ยพี่สมมติ
speed
เวลาแซง
อันนี้ไว้
speed speed ครับ
speed เอาไว้เร่งแซงเออครับ
คือเร่งแซงใช่
กดกดเลย
เนี่ยแต่ถ้าจะเข้าเกียร์นี่คือต้องกดตัวนี้ตลอดทุกครั้งเอามือกำอย่างนี้ใช่ไหมกด
รอบมันจะจัด ใช่ใช่ใช่ครับ อ่าพยายามอย่างนี้พี่
น้ำหนักเข้าไปอย่างนี้
อืม
อ่า
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ สตาร์ท
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่สตาร์ทเลยบ่บ่กระเด็นบ่ฟุ้งบ่ยังแน่นอนอ่าเหยียบเข้าไปครับ
อยากได้จ้ะ
อ่า แตะตรงนี้ อ่าขีดแล้วปล่อยครับปล่อยดีเลย ปึ๊บมันจะโชว์ ปึ๊บอันนี้คือเตือนอะไรบ้างนะครับประตูเปิดสามบานนะครับ
อืม
อ่าเกียร์อยู่ในตำแหน่ง P
พี
มันจะบอกเลยว่าเราอยู่ในตำแหน่ง
ครับ
P
ครับ
เราอยู่เกียร์ D เกียร์ R เกียร์ N จะบอกหมดว่าอยู่ในเกียร์ไหน
อืม
ใช่ครับ อันนี้คือ เตือนประตูแต่เมื่อกี้มันโชว์ตรงนี้แล้วเนาะอันนี้คือเบรกมือ
ครับ
belt ไม่ใส่
ครับ
อ่าแล้วก็ความร้อนนะครับ
อืม
ตัวนี้ความร้อนถ้าขึ้นมาขีดแดงนี่รถร้อนจัดแล้ว
ครับ
อยู่ตรงไหน อยู่ ตรงนี้
อืม
ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมา
ใช่ครับ
เปิดหน้าห้องเครื่องนี่ต้องสตาร์ทรถใช่ไหมถึงจะเปิด
ไม่ไม่ครับเปิดได้เลย
อ๋อ
นี่
อ๋อ
เปิดได้เลยมันเปิดแล้วตรงนั้น
ครับ
ฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้
ครับ
ฝาถังอยู่ด้านซ้ายมือ
ฝาอะไรนะ
ฝาถังน้ำมัน
อ๋อฝาถังน้ำมันนี่ครับ
อยู่ด้านซ้าย ถ้ามองไม่เห็นดูที่เข็มไมล์
อืม
มันจะบอกลูกศร
ครับ
ว่าถังน้ำมันอยู่ด้านไหน
อืม
ครับ
ไอ้ลูกศรนั่นคือบอกถังน้ำมันใช่ไหมน่ะข้างถังน้ำมันอ่ะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ น้ำมันเติมอะไรครับลูกค้า
อียี่สิบ
เครื่อง
เครื่องอะไร
คันเร่ง
อืม
ใช่ครับเหมือนเหมือนเรา
แล้วมันหายไปเองไหมให้เวลาเราเลิกใช้
speed ปิดต้องปิดครับอ่า
อ๋อต้องปิด
ลูกค้าจำได้ว่าเปิดแล้วต้องปิด
มันมันไม่มีสัญญาณติดอยู่เลยเนาะ
อันตอนนี้เราปิดหรือเปิดครับเนี่ย
ตอนนี้เราปิดอยู่ครับ
เราเปิดล่ะ
ถ้าเปิด
เรารู้ได้ยังไงว่าเราเปิดไว้
เรานับตัวนี้กด
อ๋อนี่นี่ไงนี่ไง
ใช่ครับ off
นี่นี่เห็นแล้วเนี่ยอ่า
อ๋อ เอาลงไปอ๋อเจอแล้วนี่
นี่เออนี่
แช่แช่ก่อนพี่ แช่
อืมมันจะขึ้น
แช่อีก แช่นับ
นี่
เติมปกติ
อันนี้อันนี้กล้องหน้ามัน
ได้มาตรฐานทุกอย่างเพราะรถไม่ได้ใช้เนี่ย
อันนี้บ่ขึ้นไฟมันสิบ่เย็นบ่
อันนั้นไม่เป็นไรครับ อันนั้นตรงคืนเดอร์ เอ ซี คือคอมเพรสเซอร์แอร์
เอซีนี่ไฟต้องเออ แล้วโหมดนี้ล่ะ
เดี๋ยวก็
โหมดนี้จะเป็นโหมดแค่เครื่องเสียงเฉยๆครับพี่ขึ้นลง
อ๋ออันนี้ก็เครื่องเสียง
ใช่ครับ
ปรับปรับจอได้บ่คะ
เครื่องเสียงอ๋อนี่ปรับ volume
ใช่ครับ volume เฉยๆ
อ๋อ
แล้วก็เพลง
อันนี้ลำโพงนี่คือของเครื่องเสียงเหรอครับ
ปิด ใช่ครับพี่เผื่อพี่แบบจะปิดเสียงไม่อยากไปปิดตรงนู้น
อ๋อ
ไม่อยากไปยุ่งกับตัวนู้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
เราควบคุมที่ตรงนี้
ครับแล้วอันนี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวนะครับ
ก็รับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์
อ๋ออันนี้ครับอันนี้แต่ว่าตอนดึงตัวนี้นี่มันจะตะแคงได้
ได้แค่ตะแกรงเหมือนเราจะยกของเข้าไปแค่นี้เอง
อ่า อ๋อครับครับ
แต่ว่าจะพับฟูกนอนต้องพับเลื่อนขยับมาตรงนี้ก่อน
อ่า หรือว่าถ้าคนจะเข้าไปเราก็
อ่า
โน้มตัวนี้ออกหรือว่าปรับปรับเลื่อนไปข้างหน้าใช่ไหมถ้าคนจะนั่งข้างหลัง
ใช่ อ่ะที่หกสิบสี่สิบเขาเรียกอันนี้คือหกสิบ
อืมครับ
ตรงนั้นแค่สิบ
ฝั่งนู้นแค่สี่สิบเหรอครับ
ใช่ แค่ก็คือง่ายๆว่านั่งเบาะเดียว นั่งคนเดียวก็คือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้ก็คือหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่สองเบาะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว อันนี้สี่สิบนี้หกสิบอืม
เดี๋ยวก็มีให้นะครับเดี๋ยวตัวนี้
อืม ครับ
มีให้สามที่
เดี๋ยวสามที่เลยเหรอ
ใช่ครับ
ตรงกลางนี่คือตัวไหน
ตรงกลางตรงกลางแล้วตัวนี้
อ๋อตัวนี้อ๋อตัวนี้คือตัวกลางอ๋อ
ตัวนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ครับ